หนึ่งปี สิบเดือน เก้าวัน นี่คือบทลงโทษที่แลกกับชีวิตของเสือดำของนายเปรมชัย กรรณสูต อดีตประธานบริหารและกรรมการบริษัทอิตาเลียนไทยเดเวล็อปเมนต์จำกัดมหาชน ซึ่งในวันนี้นายเปรมชัยกำลังจะเป็นอิสระ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นายเปรมชัย กรรณสูตรกับพวกรวม สี่ คน ถูกจับกุมขณะเข้าไปล่าสัตว์ในพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก จังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งครั้งนั้นนายเปรมชัยกับพวกอาจหาญเข้าป่าไปอย่างเปิดเผย และนี่คือเส้นทางท้าทายกฎหมายของนายเปรมชัย ตั้งแต่วันก่อนถูกจับกุมจนถึงวันที่จะพ้นจากเรือนจำ
ไล่กันนาทีต่อนาที วันที่ ซี อี โอ ใหญ่ เปรมชัยถูกจับกลางป่า
ไล่กล้อง ซี ซี ที วี นะครับไปเราไปเจอครั้งแรกเนี่ย
เจาะลงไปที่วันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำรวจพบหลักฐานการเดินทางจากพยานและหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิด ยืนยันรถนายเปรมชัยขับมารับนายเปรมชัยที่บ้านพักในจังหวัดกาญจนบุรีเวลา สิบนาฬิกาสองนาทีมีการแวะรับนายธานีระหว่างทาง จากนั้นแวะซื้อสุราน้ำแข็งที่บ้านภูเตย ตำบลทองผาภูมิ อำเภอทองผาภูมิเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ทั้งสี่ถึงด่านเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรหลังจากนั้นรถและคนก็มุ่งหน้าเข้าป่าทุ่งใหญ่ ซึ่งตามข้อบังคับแล้วคือต้องไปค้างพักแรมที่ด่านมหาราช ซึ่งห่างไปอีก สามสิบ กิโลเมตร แต่คืนนั้นเจ้าหน้าที่ด่านมหาราชไม่พบคนเข้าพัก
มันสงสัยไงว่าคืนนั้นอะวันนั้นอะทำไมเขาไม่ถึงไปไม่ถึงไปนอนมหาราชไง
วันที่ สี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลาประมาณบ่ายหนึ่ง เจ้าหน้าที่ป่าไม้ชุดลาดตระเวน ก็พบกลุ่มคนสี่คนที่ตามหา ตั้งแคมป์อยู่ที่ริมห้วยประชิ ซึ่งเป็นที่ต้องห้ามพักแรม
เจ้าหน้าที่ลาดตระเวนแจ้งข่าวไปยังสำนักงานให้ส่งเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบ ในระหว่างรอเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนก็ซุ่มดูพฤติกรรมจนได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก้องผืนป่า
เวลาประมาณบ่ายสองโมง เจ้าหน้าที่ชุดดักซุ่มได้ยินเสียงปืนหนึ่งนัด รอต่อไปจนกระทั่งเวลาบ่ายสี่โมง เจ้าหน้าที่ชุดสายตรวจส่วนกลางก็มาถึง และเข้าตรวจสอบที่แคมป์อีกครั้ง พบชายสองคน หญิงหนึ่งคน คือนายเปรมชัย กรรณสูตร นายยงโดดเครือ และนางนาทีเรียมแสน ตรวจสอบภายในแคมป์พบอุปกรณ์การจับสัตว์น้ำ
แล้วหัวหน้าก็ส่งชุดหนึ่งใส่ตัวขึ้นมาชุดหนึ่งมามาดูมาคุย แล้วเขาก็เฉยๆไง
เขาก็เฉยๆ
เขาก็ ใช่เขาไม่เขาบอกว่าเขา
คุยแล้ว
เดี๋ยวเขาไปเคลียร์เขาเคลียร์มาแล้วเขาคุยมาแล้วกับคนใหญ่คนโตอย่างเงี้ย
ขณะนั้นตรวจพบว่ามีชายหนึ่งในสี่หายไป
คือความชำนาญ
เวลาสี่โมงครึ่ง ส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่จุดได้ยินเสียงปืน ก็พบนายธานีทุมราช ถือปืนยาวลูกกรดติดลำกล้องขนาดจุดสองสอง ซี แซด ยืนในลักษณะพร้อมยิง และหันปากกระบอกปืนเล็งไปยังยอดไม้ สอบถามบอกมายิงตัวอะไรให้นายกินนิดหน่อย เจ้าหน้าที่จึงควบคุมตัวนายธานีกลับไปยังเต็นท์ที่พัก สถานการณ์เริ่มไม่ดี คนกลุ่มนี้มาทำอะไรกันแน่
เจ้าหน้าที่ป่าไม้แกะรอยตรวจสอบพื้นที่บริเวณที่ได้ยินเสียงปืนพบปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ใครเป็นคนยิงและยิงอะไร
ปืนลูกซองเป็นของใคร ใครเป็นคนยิงและสลัดปลอกทิ้งตรงนี้ ที่สำคัญกว่านั้น เขายิงสัตว์อะไร ตรวจสอบบริเวณรอบๆจุดที่พบปลอกกระสุนลูกซองตกหล่น สำรวจห่างออกไปเพียง สิบห้า เมตร เจ้าหน้าที่ก็พบซากเครื่องในสัตว์ถูกซุกในซอกหิน มีใบไม้คลุมปิดบัง และพบถุงเกลือสองถุง
แล้วมันเอาไส้ไปซุกไว้นู่น นะครับ
ถุงเกลือเนี่ยเป็นถุงเปล่าอยู่ตรงนั้น
เกลือถูกใช้ไปแล้ว มีสัตว์ถูกฆ่าชำแหละและควักเครื่องในทิ้งตรงนี้แน่ๆ
ไส้มันก็กองอยู่ครับ เออพวกมีไส้มีตับเครื่องในอ่ะ อ่านั่นแหละครับ อันนี้ก็คิดว่าเป็นไส้มีขอบเพราะเจอคนมันดำๆแต่ยังไม่คิดว่าเป็นเสือดำนะครับ
นอกจากนั้นยังพบขนสีดำเป็นกระจุกอยู่ไม่ไกลนัก ตอนนี้เจ้าหน้าที่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วว่ามีการล่าสัตว์ในเขตทุ่งใหญ่นเรศวรเกิดขึ้นแน่นอน แต่คนกลุ่มนี้ล่าอะไร ตอนนี้เรื่องมันใหญ่เกินกว่ากำลังเจ้าหน้าที่ระดับรองจะควบคุมได้ เวลาหกโมงเย็น นายวิเชียรชินวงศ์หัวหน้าเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก ก็นำกำลังสายตรวจมาสมทบ และขอตรวจสอบแคมป์ที่พักของบุคคลทั้งสี่อย่างระมัดระวัง คราวนี้พบซากสัตว์ไก่ฟ้าสีเทาหนึ่งซาก และเนื้อสัตว์หนึ่งกิโลกรัม แช่อยู่ในถังน้ำแข็ง มีซากสัตว์ถูกนำมาปรุงเป็นอาหารสุกแล้วอยู่ในหม้ออลูมิเนียม เมื่อค้นในเต็นท์ที่พักไม่พบอาวุธปืน แต่เจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าต้องมีปืนมากกว่าปืนลูกกรดที่นายธานีสะพายอยู่ตอนถูกจับแน่นอน เพราะพบปลอกกระสุนปืนลูกซอง ดังนั้นต้องมีปืนลูกซองอยู่แถวนี้ แต่ถูกซ่อนไว้ที่ใด เต็นท์ที่พักนั้นตั้งติดกับลำธารขนาบด้วยถนนดิน เจ้าหน้าที่ลองเดินข้ามถนนไปประมาณห้าเมตร ค้นหาตามป่าข้างทาง ในที่สุดก็เจอปืนไรเฟิลและปืนลูกซองแฝดถูกซ่อนโดยมีใบไม้และหญ้าคลุมอำพราง ในที่สุดก็พบปืนอีกสองกระบอกเป็นปืนยาวไรเฟิลติดลำกล้อง และปืนลูกซองแฝดที่ตามหา
เจ้าหน้าที่พบอาวุธปืนและซากสัตว์ที่ถูกชำแหละแล้ว แต่คำถามคือซากสัตว์ที่พบคือตัวอะไร
วันรุ่งขึ้น ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลา หกโมงเช้า เจ้าหน้าที่ได้กลับไปตรวจสถานที่เกิดเหตุเพิ่มเติม โดยตรวจสอบบริเวณที่ห่างจากเต็นท์ไปทางถนน วางกำลังปูพรมค้นหาหลักฐานที่อาจจะซ่อนอยู่ในป่าริมทาง เนื่องจากเมื่อคืนตรงบริเวณนี้ค้นพบปืนสองกระบอกซ่อนอยู่ ใช้เวลาไม่กี่นาทีก็พบถุงดำวางอยู่ใต้พุ่มไม้ เมื่อเปิดถุงออกมาหนังเสือดำที่ยังมีอุ้งเท้า
กะโหลกเสือ
ก็เป็นกะโหลกเสือแล้วก็หนังหุ้มไว้ แล้วก็มีเกลือ
ใช่ครับ ครับ
หมักไว้ แล้วก็ถุงดำเหมือนขยะเหรอ
ครับมันห่อกลมๆแล้วครับ
แล้วมันฝังในลักษณะไหน
ไม่ได้ฝังครับเขาวางไว้เฉยครับ
เมื่อคลี่หนังเสือดำออกพบกะโหลกเสือดำที่ถูกถลกหนังจนเกลี้ยงซุกอยู่ภายใน ใกล้ๆกันมีกระเป๋าสะพายสีดำแดงซุกซ่อนอยู่โดยมีใบไม้ปิดคลุม ค้นกระเป๋าพบกระสุนปืนไฟฉายและมีดพับหนึ่งเล่ม การค้นหาดำเนินต่อไป ห่างจากจุดซ่อนหนังเสือราว สิบห้า เมตรพบถุงพลาสติกสองชั้น ข้างในใส่เนื้อสัตว์ ซึ่งคาดว่าเป็นเนื้อเสือดำที่ถูกชำแหละแล้วแต่ยังไม่ได้นำไปปรุงอาหาร หลังเก็บของกลางถ่ายรูปและทำบันทึกเสร็จสิ้นในเวลาห้าทุ่มครึ่ง เจ้าหน้าที่ก็นำตัวนายเปรมชัยกับพวกรวมสี่คนไปส่งให้พนักงานสอบสวนสภ.ทองผาภูมิ จากนั้นเรื่องนี้ก็กลายเป็นข่าวใหญ่ระดับประเทศภายในข้ามคืน
ทั้งอาวุธและซากเสือดำถูกจับได้คาหนังคาเขา แต่นายเปรมชัยยังปากแข็ง ปฏิเสธว่าเขาไม่ได้อยู่ที่แคมป์ในวันเกิดเหตุ จึงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องในการฆ่าเสือดำ และคดีนี้นายเปรมชัยอาจรอด
เหตุผลคือ อีจันแอบรู้ข้อมูลเส้นทางเปรมชัยในทุ่งใหญ่ ที่ระบุว่านายเปรมชัยเข้าเขตทุ่งใหญ่ในเวลาสามโมงเย็นของวันที่สามกุมภาพันธ์ พักข้างทางที่ห้วยประชิหนึ่งคืน รุ่งเช้าวันที่สี่กุมภาเวลาแปดโมงเช้า เปรมชัยขับรถไปเซซาโวเพียงคนเดียว และขับกลับมาที่แคมป์ในเวลาประมาณบ่ายหนึ่ง ก่อนถูกจับในเวลาบ่ายสอง ตำรวจเรียกสอบเจ้าหน้าที่ป่าไม้ประจำหน่วยเซซาโว หน่วยมหาราชและหน่วยที่หน่วยรวมสามนาย ประเด็นสอบคือการเข้าออกของเปรมชัย ซึ่งหากข้อมูลเป็นจริงมีคนเห็นเปรมชัยไปเซซาโวจริง เปรมชัยอ้างเขาไม่อยู่ในจุดเกิดเหตุ การพิสูจน์ว่าเขาร่วมฆ่าเสือดำคงยาก
ผมผมปฏิเสธทุกทั้งสามข้อหาวันนี้นะฮะ
แล้วข้อหาอีกเก้าข้อหาแล้วครับท่านครับ
ครับ
คุณเปรมชัยอยากพูดอะไรขอสักหน่อยฮะวันนี้เพราะว่า
ก็ผมก็ เสียใจนะฮะที่ทุกคนมีความรู้สึกอย่างนี้กับเรื่องนี้
แท็กไม่เปิดรถอ่ะแท็ก
เรื่องของผมนะฮะแต่ว่าผมก็คิดว่า ความจริงและเรื่องในศาลอะไรทุกอย่างก็จะปรากฏนะ
หมายความว่าณเวลานี้ยังยืนยันว่าไม่ไม่ได้ฆ่าเสือดำใช่ไหมครับ
ไม่ไม่
ทำไมยาก คำตอบคือก็เพราะไม่พบหลักฐานเชื่อมโยงอื่น การยิงเสือดำตัวนี้มีข้อเท็จจริงพิสูจน์ได้คือคนร้ายใช้ปืนลูกซอง พบกระสุนขนาด ยี่สิบ เอส เอส จี ที่หนังเสือ สาม เม็ด ตำรวจพยายามพิสูจน์ว่า กระสุนที่พบนี้มาจากปืนลูกซองแฝดของนายเปรมชัยที่ซ่อนไว้ในพงหญ้า ผลการตรวจของพอทอสรุปได้เพียงว่าที่ปืนลูกซองแฝดตรวจพบเพียง ดี เอ็น เอ Mix ซึ่งระบุใครเป็นเจ้าของไม่ได้ ปลอกกระสุนที่ตกอยู่ ได้ตรวจรอยที่จานท้ายกระสุนแล้วยืนยันได้ว่าปลอกกระสุนนี้มาจากปืนของนายเปรมชัย แต่ก็ยังเชื่อมโยงไม่ได้ว่าใครเป็นคนยิงปืนนัดนั้น การตรวจอุจจาระของเปรมชัยก็ไม่พบ ดี เอ็น เอ ของเสือดำ
ถนนออกไปทางขวามือ เหลี่ยมที่เพชรที่จุดขาว
ที่สำคัญตำรวจระบุไม่ได้ว่าเสือถูกยิงตรงไหน
จะมีตามที่เพชรมา
และถูกยิงเวลาใด
อืม โอเค
ซึ่งตรงนี้สำคัญมาก หากเปรมชัยออกลูกว่าเขาไม่ได้อยู่ในขณะที่มีการยิงเสือ เพราะตอนนั้นขับรถไปเซซาโวแล้วกว่าจะกลับมาก็ใช้เวลาถึงห้าชั่วโมง และเผอิญมีพยานยืนยันด้วยว่าเห็นเขาที่นั่นจริง งานนี้ลูกเพจคิดว่าเปรมชัยจะรอดข้อหาร่วมกันล่าสัตว์ในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรหรือไม่ แต่ที่น่าคิดกว่านั้นคือเสือดำถูกฆ่าวันไหนกันแน่ นายชัยวัฒน์ลิ้มลิขิตอักษรหัวหน้าพญาเสือตั้งข้อสังเกตน่าสนใจ
ครับ
โดยวิเคราะห์จากจุดพบไส้ของเสือดำที่ซุกอยู่ในซอกหินเอาใบไม้แห้งกลบอำพราง ซึ่งจุดนี้หัวหน้าพญาเสือฟันธงว่า
ออกมาล่า ถ้าออกมาล่าชำแหละปั๊บเนี่ยเกลือเนี่ย
น่าจะเป็นจุดชำแหละเสือ
มันจะเดินกลับไปเจ็ดร้อยเมตรเนี่ย
เนื่องจากพบรอยเลือดและขนเสือในลักษณะเป็นกลุ่มซึ่งตรงที่มีรอยเลือดนั้นยังมีแมลงวันตอมอยู่จำนวนมาก
เพื่อเอามาเนี่ยกิโลสองกิโล มันเป็นไปไม่ได้ ที่ไปกลับไปคลุกเกลือที่นู่น น่าจะเป็น
และห่างไปไม่ไกลก็เจออุจจาระเสือจึงเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นจุดที่เสือหนีตายวิ่งมาสิ้นลมตรงนั้นก่อนที่จะมีคนอุ้มซากมาชำแหละที่จุดพบไส้และเครื่องในณจุดนี้มีหลักฐานสำคัญคือซองเกลือที่ใช้หมดแล้วสองถุง
ที่ที่มีขี้แตก เก็บไป ที่ที่ที่หมายคือเก็บเลย
หัวหน้าพญาเสือตั้งข้อสังเกตว่า
จุดที่มัน
การยิงเสือน่าจะเกิดขึ้นในช่วงขับรถขาเข้าคือเย็นของวันที่สามกุมภาพันธ์
ใช่ ตรงนั้นนัดเดียวก่อน
โดยมีเหตุผลสนับสนุนดังนี้ รถมาถึงด่านของป่าทุ่งใหญ่ในเวลาสามโมงเย็นของวันที่สามกุมภาพันธ์ ถ้าเขาขับเข้ามาในเส้นทางนี้รถของนายเปรมชัยและคณะจะมาถึงจุดชำแหละในเวลาห้าโมงเย็น ซึ่งจุดนี้ห่างจากด่านประมาณสองชั่วโมงก็จะสอดคล้องกับเวลาที่เสือมักออกหากินในเวลาใกล้ค่ำ ซึ่งถ้าหากมีการยิงเสือในเวลานั้น คนก็จะสามารถเดินไปหยิบถุงเกลือจากหลังรถไปหมักเนื้อเสือได้ทันทีซึ่งก็ดูสมเหตุสมผล แต่ถ้าการยิงเสือเกิดขึ้นหลังจากที่คณะของนายเปรมชัยไปตั้งแคมป์ที่ห้วยประชิซึ่งห่างไปถึงเจ็ดร้อยเมตรแล้ว มีคนเดินย้อนกลับมาหายิงเสือที่จุดนี้ คนร้ายจะเอาเกลือจากไหนมาหมักเสือเพราะในที่เกิดเหตุมีซองเกลือเปล่าสองซอง แต่ถ้าจะเดินกลับไปเอาเกลือที่แคมป์ที่พักก็ต้องใช้เวลาเดินไปกลับกว่าครึ่งชั่วโมง หรืออีกกรณีคือให้คนเดินเอาเกลือมาให้ย่อมเสียเวลาสู้หิ้วซากกลับไปหมักเกลือที่แคมป์ย่อมเป็นไปได้มากกว่า ข้อสันนิษฐานนี้หัวหน้าพญาเสือจึงเชื่อว่าเหตุยิงเสือน่าจะเกิดในคืนวันที่สามกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
มันเอาไส้ไปซุกเกลือนู่น นะครับ ไส้ซุกนู่น ถุงเกลือเนี่ยเป็นถุงเปล่าอยู่ตรงนั้น ถ้าที่ผมสันนิษฐานว่ารถยนต์อยู่นี่ทุกคนอยู่นี่เพราะว่า ถ้าเป็นหนังชำแหละเนี่ย มันก็ต้องห่อหนังห่อเนื้อใส่ถุงกลับไปคลุกเกลือที่นู่น ใช่ไหมฮะรถก็ต้องอยู่ที่นู่นของต้องพักแรมแล้วหมายความว่าแคมป์ต้องพักแล้วแล้วเอาของสัมภาระออกหมด ออกมาล่าถ้าออกมาล่าชำแหละปั๊บเนี่ยเกลือเนี่ย มันจะเดินกลับไปเจ็ดร้อยเมตรเนี่ยเพื่อเอามาเนี่ยกิโลสองกิโลมันเป็นไปไม่ได้ เลยสันนิษฐานว่ามาตอนเย็นเนี่ยยิงตอนเย็นเสร็จของอยู่รถทั้งหมด
ซึ่งถ้าพิสูจน์วันเวลายิงเสือได้การที่เปรมชัยจะไปโผล่ที่เซซาโวก็คงไม่มีผล แต่ น่าเสียดายที่ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับเพราะเสือถูกชำแหละจนไม่สามารถหาเวลาตายได้ จึงไม่มีใครรู้ว่าเสือถูกยิงวันไหนกันแน่
ผมก็คิดว่าความจริงและเรื่องในศาลอะไรทุกอย่างก็จะปรากฏนะครับ
หมายความว่าณเวลานี้ยังยืนยันว่าไม่ไม่ได้ฆ่าเสือดำใช่ไหมครับ
ไม่ไม่
ในของกลางที่มีการตรวจยึดจาก ที่เกิดเหตุเนี่ยก็มีกระสุนขนาด ยี่สิบ ที่มีกระสุน number เอส เอส จี ด้วยเช่นเดียวกันเนี่ย ก็ก็คงอาจจะ ทางพิสูจน์หลักฐานคงจะสรุปได้แบบนี้ว่าปลอกกระสุนได้ยิงจากปืนลูกซองที่ยึดมาจากที่เกิดเหตุ นะครับส่วนลูกปลายเนี่ยเราก็คงอาจจะ ยืนยันว่าเป็นกระสุนปืนจากกระบอกนี้ได้หรือไม่เนี่ยคงคงอาจจะมันมันคงยืนยันไม่ได้แต่ก็ต้องพนักงานสอบสวนก็ต้องพิจารณาในเรื่องของการ วิเคราะห์เทียบเคียง
คดีนี้ต้องสู้กันไปจนถึงชั้นศาลฎีกา ในที่สุดศาลจังหวัดทองผาภูมิได้อ่านคำพิพากษาศาลฎีกาเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สั่งจำคุกนายเปรมชัย กรรณสูตร สอง ปี สิบสี่ เดือน และชดใช้เงินจำนวน สอง ล้านบาท ให้แก่กรมอุทยานแห่งชาติ น้อยกว่าค่าเสียหายที่ทางกรมอุทยานแห่งชาติได้เรียกในขณะนั้นคือจำนวนเงิน สิบสอง ล้านบาท และในวันนี้ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมราชทัณฑ์ปล่อยตัวนายเปรมชัย กรรณสูตร หลังครบกำหนดพักโทษ โดยไม่ต้องสวมกำไล อี เอ็ม เนื่องด้วยปัญหาสุขภาพ แต่ยังคงต้องรายงานคุมความประพฤติ ไปจนกว่าจะครบกำหนดโทษจริง ในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก หนึ่ง ปี สิบ เดือน กับอีก เก้า วัน และการชดใช้ สอง ล้านบาทนี่คือมูลค่าของเสือดำหนึ่งชีวิต